ตอนนี้คงได้ยินแล้วค่ะเอาไมค์ออก เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่พี่มินลงทุนพี่มินใช้ไม่เป็นเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ ขอ อาราธนาจุดธูปอัญเชิญทีมเทคนิคนะคะขอเจ้าปู่เจ้าย่าส่งทีมเทคนิคมาช่วยลูกด้วยลูกแพ้เทคโนโลยีนะคะ ลูกแพ้เทคโนโลยี <laughs> ตอนนี้ได้ยินหรือยังคะตอนนี้ได้ยินเสียงหรือยังคะ ได้ยินไหมคะ เช็คด้วยเช็คด้วยสวัสดีค่ะ นะคะ นี่นะคะคือลงทุนมากเลยอ่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ยิน เนี่ยค่ะ หลักฐาน <laughs> ต่อเนี่ยเรากว่าจะทำไอ้อะไรนะคะไปหาซื้อตัวนี้เป็นอะ ตอนนี้ได้ยินไหมคะงั้นก็ใช้ ไมค์จากกล้องปกติแล้วล่ะคะนะ <laughs> โอ้ยเสียงน้องเทซีช่วย <laughs> เนาะก็ สรุปเมื่อกี้เล่ามาไม่มีใครได้ยินเลยทั้งหมดเลยอะคะงั้นเอาเป็นข้อมูลสวรรค์ต่อไปก็แล้วกันนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเนี่ยแหละอัปเดตเนาะอัปเดตขึ้นโครงแล้วโบกปูนแล้ว10 ตุลานี้เชิญชวนกันนะคะใครสะดวกตั้งแต่โรงหล่อก็ไปเจอกันนะคะโรงหล่อเนี่ย location เนี่ยจริงๆแชร์พี่มินเคยแชร์จากโรงหล่อเนี่ย แล้วไม่เสถียรอะนะคะเขาก็จะเหมือนกับขึ้นแค่อบต.สระสี่เหลี่ยมแต่พอถึงอบต.สระสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยให้โทรเข้ามาหาช่างออสได้นะคะช่างออสจะเป็นผู้ประสานงาน ตรงนั้นนะคะคอย บอกลูกหลานบอกทางลูกหลานเสียดายเนาะ <laughs> เสียดายแม่ไก่ไม่ได้มาแม่ไก่วันตอนนู้นมาเป็นผู้ประสานงานแทนให้นะคะก็แต่ว่าพอตรงนั้นพอถึงอบต.สระสี่เหลี่ยมแล้วไม่ไกลแล้วนะคะหรือว่าใครกลัวหลงกลัวอะไรนะคะหรือว่าไม่สะดวกที่ไม่มีรถส่วนตัว ก็มาที่วัดแสนสุขเลยดีกว่านะคะเพราะยังไงเดี๋ยวจะแห่จากตรงนั้นมาตรงนี้อยู่ดีนะคะ ที่โรงหล่อเนี่ยสิ่งที่จะมีก็คือเราจะกล่าวสักการะเนี่ยแหละค่ะ กล่าวสักการะ แล้วก็มีแต่งริ้วขบวนเนี่ยเขาจะไปแต่ง ตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่9นะคะน้องนุทีมน้องนุนะคะแล้วก็ จะไป แล้วทีนี้ก็จะมีการกล่าวอาราธนาเชิญเสด็จพ่อขึ้นรถแล้วก็ขอประทานอนุญาตเชิญนะคะแห่ มานี่นะคะมาสักการะมาประดิษฐานนะคะพอมาถึงนี่ปุ๊บก็ อาราธนาท่านขึ้นแท่นนะคะแล้วก็ ให้ลูกหลานน้อมจิตน้อมใจนะคะกล่าวขอขมากรรมแล้วก็กล่าวขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับเสด็จพ่อนะคะก็โดยการนำของพี่มิ้นมีเคสวันที่10นี้มีเมนรุมาศไม่ได้มานะคะก็เห็นใจจริงๆค่ะในครัวเหลือ3คนไม่ทันนะคะคือ เข้าไปถึงวัดตอนเช้าหน้าซีดเลยอ่ะก็หนักงานหนักนะคะงานหนักแต่ว่าก็เป็นหนักด้วยใจด้วยบุญจริงๆนะใครไปอยู่ตรงนั้นนี่ก็ต้อง นับถือน้ำใจจริงๆนับถือน้ำใจมากนะคะก็มาหาทานแบบสุดๆใคร ไม่ได้ไปวัดหรืออะไรเนี่ยจะร่วมบุญไปกับพี่เมย์เดี๋ยวจะโอนเข้าวัดหรือจะโอนที่พี่เมย์หรืออะไรก็ตามอันนี้บอกแนวทางไว้นะคะสำหรับคนที่ทำบุญสะดวกเพราะเขาอยู่หน้างานบางทีเขาไปจ่ายตลาดเขาก็จัดเองถวายเองทำครัวหรืออะไรอันนี้ก็เป็นช่องทางบุญนะคะหรือเราจะไปทำทานที่ไหนก็ได้เอาให้ใจเรามีปิติที่สุดนะคะคือสมมุติว่าเงินเราจำนวนจำกัดเนี่ยเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราเหมือนกับ happy ที่สุดนะคะบางคนก็รู้สึกสมมติมีตังค์100อย่างเงี้ยนะคะจะ คือจะทำบุญโบสถ์เสียดายขอทำบุญกับพ่อกับแม่ดีกว่าถ้าทำบุญกับพ่อแม่จริงๆนะก็อันนั้นอ่ะก็ได้บุญนะคะมันอยู่ที่ใจอ่ะตอนนั้นนะคะอย่างบางคนก็อย่างท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใครฟังคลิป YouTube ของพี่มิ้นก็อธิบายไว้แล้วนะ จิตใจของคนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านคิดได้ท่านทำได้แต่อย่างปุถุชนอย่างเงี้ยบางทีก็ใจก็โอใจก็กล้าบางครั้งก็ใจไม่กล้าเราก็เหมือนกับที่เสด็จพ่อองค์เพชรสอนพี่มิ้นนะคะถ้าเกิด ใจไม่กล้าปัญญาไม่ตามสิ่งที่จะทำก็อย่าทำนะคะตัดไปก่อนแปลว่าณขณะนั้นเราไม่พร้อมจะฝึกแบบนั้นก็ยังไม่ต้องทำก็ถอยกลับมานะคะมันต้องมีถอยเข้าถอยออก เกียร์ถอยเข้าถอยออกเนี่ยพิจารณาตามปัญญาตอนนี้อยากฝึกก็ฝึกนะคะก็ให้มากขึ้น ตอนไหนไม่พร้อมก็ถอยกลับมาให้ตัวเองสบายใจไม่งั้นก็เหมือนกับเร่งเครื่องไปเดี๋ยวเครื่องน็อกนะคะเครื่องพังก็จะกลายเป็นไม่ชอบสักอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็บอกกันไว้แล้วก็แต่ว่าอันนี้เชิญชวน <laughs> มาร่วมกันสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีเนาะก็จนกว่าจะแล้วเสร็จนะคะก็เดินเดินเดินหน้าไวนะคะในส่วนของพยานบารมีทั้ง9ตรงนี้นะคะเป็นเทวดาเป็นองค์ท่านเทวดาทั้งหมดเทวดาพญานาคผู้แสดงฤทธิ์ด้วยกายพญานาคชั้นจตุมหาราชิกานะคะเพื่อมาเป็นเรียกได้ว่าเป็นกองกำลัง ที่แน่นหนาเลยของเสด็จพ่อนะคะในการช่วยเหมือนกับกระจายในการเหมือนเป็นระบบบริษัทมากขึ้นแล้วในการที่จะช่วยเหลือลูกหลานในยุคเข็นยุคภัยพิบัตินี้นะคะเพราะว่าผู้เดือดร้อนก็จะมีเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆเนี่ยมัน รวมกันเป็นระบบพลังงานจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรบางคนก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรบางคนก็บอกว่าเป็น พลังดาวอะไรต่างๆนานาก็ว่าไปดวงเมืองอับดวงอะไรจะมาในรูปแบบที่ศาสตร์ไหนเรียกว่าอะไรก็เอาเป็นว่ามันทำให้คนทุกข์กันละกันแล้วจะทำให้คนทุกข์มากขึ้นนะคะมันก็เป็นระบบวิถีกรรมของกรรมวิถีใน ของมนุษย์ยุคสมัยกึ่งพุทธกาลล่วงลงไปแล้วความลำบากก็จะมีมากขึ้น นะคะองค์เทวดาที่ท่านเพิ่งออกจากการบำเพ็ญสมบัติต่างๆหรืออะไรท่านก็ออกมานะมีบุญเต็มที่มีบุญพรั่งพร้อมนะคะแต่บุญของท่านเนี่ยจะช่วยเราได้เนี่ยมันต้องมีบุญสัมพันธ์ต่อกันมันต้องมีเหตุปัจจัยด้วยนะคะบุญสัมพันธ์อาจจะมีสัมพันธ์นะมีบุญที่สัมพันธ์แต่อาจจะไม่มีบุญวาระอย่างเงี้ยมันก็มีการที่จะสร้างบุญวาระใหม่ๆกับเทวดาก็คือสร้างเหตุปัจจัยกับเทวดานะคะมันไม่มีอะไรที่บังเอิญมันไม่มีอะไรที่ขอจนน่าสงสารทำตัวน่าสงสารขอพรเราได้อย่างเดียวมันจะต้องมีนะคะกระบวนการอาจจะเชื่อมจิตเชื่อมใจหรือว่าเราทำอะไรเรานึกถึงท่านตลอดปฏิบัติร่วมกับท่านทำบุญก็นึกถึงท่านหรืออะไรให้มีความแยบคายในการสร้างบารมีกับท่านเทวดานี่คือการสร้างเหตุปัจจัยนะคะอันนี้พี่มินก็ อัปเดตเนาะอัปเดตไว้ให้ทุกท่านได้ชื่นใจนะคะในบุญที่สร้างมาด้วยกัน จะไปช่วยมีเมย์ สาธุค่ะแม่น้องไทเกอร์ ไปเลยไปเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ไก่ เดี๋ยวก่อน มีไม่นา อ้วนหายใจไม่ทัน <laughs> เปิดบลูทูธแล้วจับคู่เนี่ยเหรอคะ มันไม่มีบลูทูธอะค่ะ เนี่ยมันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่มันมีสายให้ต่อแล้วก็เสียบต่อไปแล้วแต่สายมันไม่ออก ไปช่วยพี่มิ้นด่วน <laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องไปปรึกษา ส่วนตัว คือ มันก็ดูเหมือนง่ายนะแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าไม่เข้าไปดูนะพวก YouTube ที่แนะนำหรืออะไรแต่ ทำไมมันทำไม่เป็น <laughs> ให้อภัยกันนะคะบางคนก็ศึกษาไวบางทีก็บางคนก็ศึกษาไม่ไวในบางเรื่องก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะ โอเค ต้องมีนะคะลองค้นบลูทูธ เนี่ยเหรอคะเนี่ยแต่มันเป็นแบบว่า เป็นสายฮาร์ดแวร์ทั้งนั้นเลยอะค่ะไอ้ที่จะเป็นบลูทูธ เดี๋ยวต้องไป ส่วนตัวโบย่า <laughs> โอเคค่ะงั้นก็อัปเดตไว้กันเท่านี้ก่อนขึ้นโครงไวมากนะคะช่างพลังช่างต้อมทุ่มลุยงานแต่เช้าเลยนะคะก็มีอัปเดตกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตหน้างาน อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือเพลงบทคาถาบูชานะคะเสด็จพ่อตอนนี้ ทางเพจจัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะได้เจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีคือพี่ลูกนกแล้วก็น้องออยนะคะแล้วก็ทางเพจด้วยนะคะร่วมกัน จัดทำเพลงพระคาถานะคะเดี๋ยวกำลังจะเร่งทำคลิปนะคะเพื่อจะได้เผยแผ่พระบารมีของเสด็จพ่อลูกหลานจะได้มีเพลง นะคะเพลงบรรเลงนำกล่าวสักการะนำกล่าวพระคาถาบูชาองค์เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะแล้วก็ เดี๋ยว จะเร่งทำนะคะกำลังวางแผนอยู่แล้วก็ วางแผนในเรื่องของ บายสีหรือว่าการเตรียมงานของวันที่10ตุลานะคะวันที่10ตุลาก็จะมี ส่วนหนึ่งนี่ก็คือช่างต้อมนะคะจะอยู่หน้างานพิธีก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้หรืออะไรก็เชิญลูกหลานทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็แล้วกันนะคะพี่มิ้นเองก็ ยังไงอะทำคนเดียวไม่ไหวนะคะก็ขอร่วมมือกันก็แล้วกันนะคะคนละไม้คนละมือจัดผลไม้จัดอะไรก็นะคะเพราะว่าเราทำแบบครอบครัวนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรบอกว่าพิธีของเราเนี่ยไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แบบพราหมณ์เราไม่ได้เป็น ผู้มีมนต์คาถาหรืออะไรแต่เป็นผู้ที่มีใจมากกว่าใจที่โดยประมวลตั้งแต่มารักกันในเพจนี้ก็พยายามทำความดีอันนี้ก็คือหนึ่งคือพยายามทำความดีเสด็จพ่อบอกว่าลูกหลานชอบแต่ไปจับจดว่ายังมีโกรธยังมีโลภยังมีหลงอันนั้นก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราต้องนับในส่วนที่เราให้กำลังใจตัวเองได้นั่นคือ ก็พยายามอยู่นะคะเรานับในส่วนที่พยายาม มันโกรธแล้วพยายามไม่โกรธแต่มันยังโกรธแต่เราก็ต้องนับไอ้ตัวที่พยายามความพยายามนั่นคือบุญของเราคือวิริยะของเราดังนั้นเนี่ยนั่นคือบุญที่เราต้องเอามาสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะเรามีใจเรามีความรักเรามีศรัทธานะคะเราทุกคนมาร่วมใจกันไม่ได้ให้ใครมาเด่นเป็นเจ้าพิธีอยู่คนเดียวนะคะคือเราทั้งหมดเลยความรักคือสิ่งที่จะเด่นในวันนั้นความรักที่มีต่อเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระองค์เพชรภัทระแล้วก็ท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะทุกๆอย่าง ก็จะทำให้เรามีบุญสามัคคีร่วมกันและพิธีของเราจึงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะด้วยใจของผู้ที่พยายามเพียรปฏิบัติละกิเลสแล้วก็มี ความเข้าใจที่ดีมีสัมมาทิฏฐิต่อพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ทั้งเทวดาแล้วก็มนุษย์อินพรหมก็รักพญานาคก็รักนะคะดังนั้นเนี่ยเราถวายความศักดิ์สิทธิ์ด้วย วิถีจิตที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ใจที่ โกรธ หมายถึงว่าโลภโกรธหลงก็วางมันไว้ก่อน <laughs> เราอยู่ในพิธีนี้เราก็ศรัทธาเต็มที่ตอนนั้นใจมันเป็นบุญเต็มที่แล้วมารวมกันเนี่ยเป็นดวงบุญมหาศาลนะคะที่จะรวมกันแล้วเนี่ยก็ส่งพลังอธิษฐานอะไรก็มักจะสำเร็จนะคะก็วันนั้นก็เชิญชวนนะคะแต่ถ้าใครพลาดวันที่10ตุลาให้มาวันที่19ธันวานะคะ19ธันวานี่คือองค์พระยานทั้ง9เสร็จด้วยนะคะวันที่10นี้พระยานทั้ง9ยังไม่เสร็จนะคะ แต่19ธันวาเนี่ย19ธันวาเนี่ยคือเสร็จแล้วแล้วก็บวงสรวงใหญ่มีน้องลิต้ามารำแล้วก็มีองค์ มีพระรำนะเสด็จพ่อเรียกว่าพระรำแต่ว่าไม่แต่น้องเทซีเขาฟังว่าพระรำแล้วก็บอกว่าอ๋อให้พระมารำเหรอไม่ใช่แต่เป็นเหมือนกับเทพบุตรเนี่ยแหละนะคะจะมี9องค์แล้วก็มีน้อง1ท่านนะคะน้องปอภูผามารำต่างถวายว่าถวายรำแด่เฉพาะเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะก็อันนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นวาระ ต่อไปนะคะเดี๋ยววันที่10ก่อนนะคะทีละ step นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะได้ไม่ต้องพะวงหลายๆอย่างนะคะถึงแม้ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้อง plan แต่เสด็จพ่อบอกว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วมันต้องสร้างระเบียบให้จิตใจนะคะไม่ให้ลากทุกๆอย่างมาคิดมาลุมนะคะมันคิดทีละ step รู้แหละว่าต้องคิดแต่มันยังไม่ต้องคิดทุกอย่างตอนนี้นะเสด็จพ่อก็บอกว่าเราต้องมีระเบียบนะคะในเรื่องของความคิดฝึกจิตอ่ะมันจะสร้างระเบียบให้ใจได้นะคะโอเคงั้นก็เดี๋ยวก่อน ไปช่วยกันนะคะ10ตุลา <laughs> แม่ไก่โอ้น่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะต้องกดเปิดเครื่องไหมไม่ มันต้องมีนะคะได้ค่ะเดี๋ยวต้อง ไปปรึกษา แม่ไก่ ขอบคุณค่ะงั้นก็เท่านี้ก่อนนะคะ ก็มาร่วมกันได้นะคะโอเคงั้นพี่มิ้นขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านนะคะติดตามกันมาตลอดเลยก็ขอให้ บารมีเสด็จพ่อบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีองค์พระยานบารมีทั้ง9บารมีองค์ท่านเจ้าย่าศรีนาถนพเทวีบารมีของพระยานบารมีทั้ง9ของเจ้าย่าศรีนาถนพเทวีคอยติดตามคุ้มครองรักษาปกปักลูกหลาน ที่ติดตามนะคะที่บูชาที่รักและศรัทธามั่นคงตลอดไปนะคะตลอดไปทุกๆวินาทีเลยไม่ว่าจะมี ช่วงไหนที่วิบากทำให้สติเพลียงพล้ำก็ขอให้ท่านเป็นกำลังเสริมนะคะ มาฉุดให้พวกเรานะคะออกจากการจมดิ่งในห้วงวิบากนั้นให้ได้นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ